สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกผัดปลาทูนะคะ เป็นปลาทูนึ่งนะคะ เป็นปลาทูนึ่ง อันนี้คุณยายใช้สองตัวใหญ่ๆนะคะปลาทูนึ่งสองตัวใหญ่ๆนะคะ เอามาแกะนะคะ แกะแล้วก็เอามาทอดให้กรอบนะคะ แกะแล้วก็ทอดให้กรอบเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะตามนะคุณยายทำเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะคะอันนี้ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะ ใส่น้ำมัน ใส่ลงไปนะคะ ประมาณใส่น้ำมันลงไปประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงนะ เป็นพริกแกง พริกแกงที่ใส่นี่ ประมาณขีดหนึ่งนะคะ แต่แล้วแต่นะใครจะใส่มากใส่น้อยนะคะ นะคะ แล้วก็เอา พริกแกงนะพริกแกง ผัดพริกแกงให้หอมนะผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอม ให้หอมนะ นะคะ แล้วก็เราใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะ พอประมาณ กะเอานะคะ ค่อยๆกะเอาเรื่อยๆ เราก็ผัดพริกแกงเหมือนเราแกงเผ็ดนะคะเราเหมือนเราผัดเผ็ดธรรมดานะเหมือนเราผัดเผ็ดธรรมดา อันนี้เราก็ทำไว้ทานนะคะทำไว้ทีหนึ่งก็ทานได้หลายวันนะ ผัดให้จนหอมนะ ผัดให้จนหอม ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะหมายถึงว่าจำนวนนะจำนวนก็แล้วแต่เรานะ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไป พอเราผัดพริกหอมแล้วนะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะใส่น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ ก็ใส่รสดีไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลานะน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อันนี้มันก็จะได้รสชาตินะคะเผ็ดกับเค็มแล้วนะเผ็ดกับเค็มแต่นี้เราก็ต้องใส่อันนี้นะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียกก็เราก็กะเอานะคะทุกอย่างจะอยู่ที่กะเราต้องการนะเรากะเอาเองนะเรากะเอาเอง คุณยายจะไม่ฟิกว่าอะไรกี่เท่าไหร่นะคะ นะคะอันนี้มันก็จะได้ขั้นตอนของเขาก็คือ ในนี้นะคะรสชาติก็จะเป็นเผ็ดนะคะเป็นเผ็ดเป็นเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะเป็นรสชาติของน้ำพริกทั่วๆไปนะคะมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มนะ อันนี้เรายังไม่ต้องชิมนะเรายังไม่ต้องชิมก็ได้นะคะเพราะเราต้องใส่ปลาทูลงไปก่อนนะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่ เราใส่น้ำปลานะเราใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ แล้วนะคะเข้ากันดีแล้วก็ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายนะ อันนี้ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูนี้เราทอดทำให้ป่นไว้นะคะทำให้ป่นไว้แล้วนะคะ